รวมอภิมหาโปรโมชั่น food delivery นะชีวิตปกติพวกเราวันหยุดก็จะไปเดินห้างทอดน่อง เลือกร้านอาหารที่อยากกิน พาแฟนไปกินข้าว โอ้ยคิดถึงตอนไปนั่งกินไก่ทอดกับกิ๊กไม่กลัวเจอแฟนเหรอ ไม่หรอกแฟนฉันเป็นเกา <laughs> แล้วผมเพิ่งรู้ตอนถ่ายรายการวันนี้เลยเว้ยว่าไอตอนปัจจุบันเนี่ยสั่ง Delivery โปรโมชั่นโคตรเยอะ ถูกกว่าไปกินในห้างอีก อ้าวสั่งมากินที่บ้านก็กินกับกิ๊กไม่ได้
เรียกมากินพร้อมกันเลยมาแฟนกับกิ๊กเนี่ย
จะบ้าเหรอน่ากลัวกับโคโรนาก็โอ้ภรรยานี่แหละ
ไม่เสียเวลานะครับ11 ร้านที่เราสั่งมาถึงแล้วครับ
มาส่งแล้วครับ มาส่งแล้วครับ มาส่งแล้ว
มาเร็วๆๆๆ
มาดิครับ
โอ้โห นี่มันอภิมหา Delivery เราจ่ายด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีใบเดียวคุ้มโปรโมชั่นเพียบ แล้วก็ไม่ต้องเอามือไปสัมผัสเงินสดโดยตรงในช่วงนี้ด้วยเนาะ
ใช่เชื้อไวรัสมันอยู่บนเงินสดได้หลายวันเลยนะ
ผมเริ่มสงสารกระเพาะแล้วครับ ยกที่ 1 เริ่มนะครับ ยกแรกเป็นเรื่องของอาหารฝรั่งรวดเร็วแล้วก็กินง่ายนะครับ The Pizza Company Domino's Pizza แล้วก็ Burger King นั่นเองนะครับ
มาเริ่มกันที่ The Pizza Company กันก่อนเขามีโปรโมชั่น1แถม1 Super Deluxe ขอบชีสแล้วก็ซีฟู้ดค็อกเทลขอบชีส
โคตรถูกโคตรคุ้ม นี่ซีฟู้ดค็อกเทลสับปะรดแฮมกุ้งปูอัด ชีสยืดๆที่เข้ากับซอส Thousand Island ส่วนของ Domino's Pizza ก็ไม่น้อยหน่านะเขามี Hot Deal Set 99 บาท เซตแรกที่สั่งมาเป็น Spicy Seafood Fettuccine เป็นพาสต้าทะเลรสเผ็ด อันนี้ตัดเลี่ยนได้ดีเลย มาพร้อมไก่เม็กซิกัน 2 ชิ้น แล้วก็โค้ก1กระป๋อง ส่วนอีกเซตเป็นขนมปังกระเทียม ช็อกโกแลตลาวา แล้วก็โค้ก1กระป๋องเหมือนกัน กินเสร็จแล้วร้องเพลงเป็นภาษาอิตาเลียนได้เลยนะครับ
ไหนลองดิ
โคโรนาอีฮา
สำเนียงดีนะเนี่ย
โคโรนาอีเฮ
โอ้โหทำไมสำเนียงอิตาลีถึงดีขนาดนี้
พ่อผมเป็นคนกรีซครับ
แม่
เป็นคนล้วง
แล้วเราอ่ะ
ผมเป็นคนเอาของไปซ่อน
ไปต่อครับมาที่เบอร์เกอร์คิงกันบ้างนะครับ
ผม love เบอร์เกอร์ปลาของเบอร์เกอร์คิงครับ แนะนำให้สั่งเป็นเซตเลยนะจ๊ะ Double Fish and Crisps มาพร้อมกับ French fry ปลากรอบๆซอสละมุนละมุน ชีสเต็มๆแผ่น แล้วผมก็สั่ง onion ring มาต่างหากนะ อันนี้ชอบส่วนตัว
กินเข้าไปแล้วอร่อย
กินเข้าไปแล้วยิ้มสวยครับ
อย่าเล่นของกิน
ยกที่ 2 เริ่มเมนูร้อนๆ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ บางอย่างที่ผมตกใจเลยว่าสั่งมาได้ด้วยเหรอวะถ้วยนี้ของ damakan นี่เป็นแอป food delivery น้องใหม่ที่มีเชฟมืออาชีพ ปรุงอาหารสดใหม่แบบ homemade ด้วยวัตถุดิบชั้นดี Japanese Pork Rice Bowl with Onsen Egg ตอกไข่ออนเซนลงไปในข้าวหน้าหมูสไลด์ โอ้ยละมุน ส่วนของหวานที่เราสั่งมานะครับ เป็นชีสเค้กสับปะรด รสชาติดีเลย มาที่ S&P ออนไลน์บ้างนะ มีโปรโมชั่นข้าวคลุกกะปิ 1 แถม 1 หวานเค็มเผ็ดละมุนลิ้น แล้วก็มัทฉะชาเขียวออร์แกนิกลาเต้ 1 แถม 1 เหมือนกัน
ไหนแล้ว Sizzler ออนไลน์มีอะไร
Sizzler มีชุดอิ่มจัดหนัก 229 บาท Double Western Pork Loin แล้วก็ข้าวออร์แกนิก โอ้โหคิดถึงสเต็กของ Sizzler ก็ได้กิน รสชาติดีเหมือนไปกินที่ร้านเลย โอ้โห และร้านญี่ปุ่นที่คิดถึงเนี่ยก็ต้อง YAYOI ครับ YAYOI เนี่ยเขามีชุดเมษาอิ่มจัดเต็ม ชุดจัดเต็มคู่ 369 บาท ให้มาโคตรเยอะ ข้าวหน้าไข่ลาวาทงคัตสึไก่ combo สลัดหมูยากินิกุ น้ำสลัดงา แล้วก็ชุดหมูย่างกระทะร้อน กินแล้วหายคิดถึงญี่ปุ่นไปชั่วขณะเลยจ้า มาที่ MK กันบ้างดีกว่านะครับฉันรักเป็ด MK ก็มีโปรโมชั่นเป็ดมาให้ สั่งเป็ดย่างจานใหญ่แถมบะหมี่หยก2ก้อน เป็ดแน่นๆ หนังชุ่มซอส กินกับบะหมี่แล้วมันอ๋อ ฟินฟิน และไม่อยากจะเชื่อว่าสุกี้สั่งมากินที่บ้านได้ด้วย เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ ลูกชงลูกชิ้น ผักก็หั่นมาเตรียมลงหม้อได้เลย ให้น้ำซุปเยอะน้ำจิ้มเยอะ อ่ะ ชุดนี้ชุดสุกล้นวาไรตี้ ใครสั่งสุกี้มา EQ ครับทำไมต้อง EQ อ่ะ EQ สั่งครับสุกี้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 เตรียมหม้อไว้ได้เลย โอ้ยคิดถึง พอมีอะไรร้อนๆตกลงมาในท้องเนี่ยแล้วมันทำให้วันทั้งวันมีความสุขจริงๆนะคุณ ขอแทรกนิดนึงนะครับ เราควรจ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรีนะครับ เพราะว่าทั้งแอป dahmakan foodpanda GrabFood หรือว่าเว็บไซต์ของ MK YAYOI McDonald's S&P The Pizza Company SWENSENS SIZLER จ่ายด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีสั่งครบ 200 บาทต่อ sales slip แล้วก็ใช้ 500 point เนี่ยได้รับเงินคืน 12%แลกได้ทุกวันเลยนะ และพิเศษถ้าสั่งอาหารผ่าน damakan foodpanda เนี่ยรับเพิ่มส่วนลดสูงสุด 50%แน่ ยกที่ 3 ของหวาน เริ่มจุกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรกระเพาะของหวานกับของคาวมันแยกกันนะ
ฮ่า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 
ทุกร้านแพ็คมาจัดเต็มแบบไม่ต้องกลัวละลาย นี่ The Coffee Club ผมแนะนำสั่งเมนูของหวานเป็นเมนู coconut pancake แล้วก็ลาเต้เย็น ถ้ามื้อเช้าไม่อยากทานมื้อใหญ่เมนูนี้ก็แนะนำเลยครับ ต่อไป Dairy Queen คิดถึงจังเลย อันนี้โคตรชอบเลยคุณเขามี DIY set ไอติม soft serve วานิลาบวกขนมปัง DQ Bun แล้วก็ให้ท็อปปิ้งมาเต็มไปหมดเลย ให้ทำขนมปังเองตามใจชอบนะครับ ช่วงนี้ไม่รู้จะคุยกับใครก็คุยกับขนมปังนะครับ
สบายดีไหม
สบายดีครับ
อยากกินติมไหม
อยากกินครับ
ฉันก็อยากกิน
นี่แน่นี่แน่โปะเข้าไปนะครับโรยท็อปปิ้งตามใจชอบ แล้วก็ยัดลงคอหอยไปเลยครับ โอ้โห
โอ้โห คนหรืองูเหลือมนั่นน่ะ
เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ชอบมากเลยครับ สั่งไปกินที่บ้านได้นะ แล้วก็ Swensen's ที่ฉันคิดถึง มาเต็มเหมือนกันจ้า เขามีโปรโมชั่นไอศครีม quad ซื้อ 1 แถม 1 รสชาติใดก็ได้
โอ้ยคุ้มจัง
และเวลาเราไปเดินห้างช่วงฤดูร้อนเนี่ยเขาก็จะมีไอติมมะม่วงข้าวเหนียวมูนไอศครีมมะม่วงอกกล้องทอง ลูกชุบ แล้วก็ราดซอสมะม่วงลงไปอีกทีหนึ่ง แต่ช่วงนี้มันมีอีกอันหนึ่งไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานไอศครีม green mango sherbet แล้วน้ำปลาหวานเนี่ยคือน้ำปลาหวานจริงๆ โอ้โหกุ้งแห้งตัวโตๆเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยอ้าวจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเฮ้ยอร่อยไม่น่าเชื่อ อร่อยมากๆด้วยอ่ะหิวหรือยัง สั่งมากินที่บ้านสักเมนูสิแล้วก็อย่าลืมจ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรีเพราะว่าเมื่อสั่งอาหาร Delivery ออนไลน์ผ่านแอป หรือเว็บไซต์ที่ร่วมรายการครบ 200 บาทต่อสลิปเนี่ยและใช้ 500 point นะ จะได้รับเครดิตเงินคืน 12% ทุกวัน นอกจากร้านในห้างที่เราสั่งแล้วนะครับ ร้านทั่วไปที่หาได้ในแอป Delivery ที่ร่วมรายการก็สามารถสั่งได้ด้วยนะ สั่งอาหาร Delivery จ่ายผ่านบัตรเครดิตกรุงศรีเท่านั้น ถึงแม้ช่วงนี้เราจะออกไปนั่งกินแบบเดิมไม่ได้นะคุณ แต่ใเขาก็มีโปรโมชั่นจากร้านต่างๆ มาเยียวยาเนอะสถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่เรื่องปากท้องสำคัญนะเว้ยเฮ้ยคิดในแง่ดีเอาไว้นะครับ เราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่บ้านยังไงล่ะจ๊ะแชร์เด